One, two, three, come on!
Come on, come on.
เรียกกับว่าถึงวันนี้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนนะครับพอกันอีกแล้วเนาะกับช่องไทยบ้านนาบ้านนะครับวันนี้จะมาสีแตกให้เพื่อนเราครับพี่น้องนี่ครับเห็นเขากินพริกแล้วมันดังนะครับเลยสิลองกินเบิ้งอันนี้เป็น นี่จะกิน นี่แล้วครับ หมูย่างตะไคร้นะครับพี่น้องหมูย่างตะไคร้แล้วก็ผักสดสดๆแล้วก็แจ่ว อันนี้แจ่วไอ้พริกป่นข้าวคั่วบักนาวเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับมาจัดเลยเฮาจัดการเลย อ๋อบอกอย่างไรสิแตกเลยพี่น้องครับ อ๋อ ขอคำยังไงคำโปมๆเลย ก่อนทำไม อืม ของเจ้า เจ้าพริกผง หมูย่างกับไข่ครับ อืม ครับ อืม โอ้แขนพี่น้องเดี๋ยวมีแนวแก่แขนครับ แก่แขนนะคุณว่า นี่พี่น้องครับแนวแก่แขน เบียร์ยี่ห้อหนึ่งครับพี่น้อง เป็นเบียร์เก่า ไม่เก่าหรอก มีขายแต่สมัยเรียนมหาลัยครับประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้ว มั้ง ยี่ห้อนะครับบอกยี่ห้อหยังแต่ว่าเป็นลูกม้าครับพี่น้องครับ แขนเขาเนาะแกะแขนเขาหน่อย โอ้ ไข่นะ เดี๋ยวพี่น้องเขา เขาคำใหญ่ๆโปมๆเลยครับพี่น้องนี่ครับ จิ้มกับแจ่ว แจ่วพริกผง ตามด้วย ครับนี่พี่น้อง ลูกโดด เผ็ดผัก จิ้มแจ่ว ครับ อืม ได้เบียร์ไปเรากินข้าวแซ่บด้วยล่ะ อืมครับ อยากใส่มือเหรอ ผักสลัดครับ ผักสลัด อืม แซ่บด้วยล่ะ เจ้าพี่น้อง ผักสลัดอือ ห่อ จิ้มเลยเข้ามาเลย โอ้เผ็ดพริกเลย อืม อืมเนาะ หมูย่างตะไคร้ครับ กับแจ่วส้มเผ็ด โอ้แสบคักเลย ทั้งแสบทั้งเผ็ดพี่น้อง นี่ หมูย่างตะไคร้ ฟังเสียงกับเสียงจวกเลยเสียงสีกัน เอาพี่น้องเข้ามาห่อ เอา นี่นะครับ หมูย่างไอ้ ผักสลัดหมูย่าง บักพริก ก็เติมแจ่วลงไป นี่ครับแจ่วเฮา ใส่ลงไปเลย ห่อไป ครับ อือ แซ่บ อืม อืม เริ่มเผ็ดแล้วบัดเนี่ย โอ้ คักเลยว่ะ อือ หมูย่าง อืมเผ็ดหรอพี่น้องมาเนี่ย อืม ตายตาย โอ้พริกนี่เผ็ดเขาเลยครับ อืมอาหารทำโดยพี่น้องเผ็ดเขาเลยเนี่ย โอ้ อืม อืมดูไหม เผ็ดกว่ายังคักเลย โอ้ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วเผ็ดฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม อ่า เผ็ด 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 โอ้ เผ็ดเลย ตายตาย เผ็ดอ่ะ อืม ก็ขอเลยพี่น้องครับ อยากตายสัตว์ออกเลยกู เอาไม่ไหวแล้วพี่น้องเผ็ดแห้ง ตอนนี้ขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ ไว้เราเผ็ด สวัสดีครับบ๊ายบายครับ